จริงๆ ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าคุณไม่รู้อะไรก็ได้นะคะ ทำไมไมถึงชวนทุกคนพูดหัวข้อนี้นะคะ จริงแล้วอะค่ะ จากประสบการณ์ที่ไมเทรดมา สาม ปีอะค่ะ มันมีคำหนึ่งอะที่ไมรู้สึกว่า เฮ้ย เรา ไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร เพราะว่าคือ สิ่งที่เราเคยคิดว่าเรารู้แล้วอะค่ะ อย่าเข้าใจผิดว่าการที่เรา มีความรู้หรือว่าเทคนิคแล้วอะค่ะ จะทำให้เราอยู่รอดได้ ถ้าเกิดทุกคนไม่เชื่อ ไม่ขอตั้งคำถามคำถามหนึ่งกับทุกคนนะว่า ในยุคนี้ในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ทำไมมีคนโชว์เทคนิคมากมายก่ายกอง แต่ก็ใช่ว่ามือใหม่ ที่เข้ามาตลาดจะสามารถแค่ดูแค่เทคนิคแล้วสามารถทำกำไรได้ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเครื่องการันตีได้เลยว่า การที่เรามีความรู้อย่างเดียวอะค่ะ มันไม่พอ สำหรับไมค์แล้วอะค่ะ มันต้องมีเรื่องของประสบการณ์ที่สั่งสอนให้เรารู้จักการบริหารอารมณ์หรือจิตใจเราได้ ไมค์จะบอกว่าประสบการณ์เท่านั้นนะคะที่จะสอนเราได้ ถ้าเราไม่ได้เจอประสบการณ์ส่วนตัวหรือว่าเราไม่ได้เข้าใจความรู้สึกของคนที่สูญเสีย ความรู้สึกของคนที่โดนหน้าทุน ความรู้สึกของคนที่โดน เอส แอล ความรู้สึกของคนที่ไม่ตั้ง เอส แอล ความเสียหายใดๆต่างๆ ที่มันแบบ อยู่บนความรู้สึกทั้งหมดนะคะ ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้หรือว่าไม่ได้ศึกษา การรับมือกับสิ่งเหล่านี้ เราแทบจะไปไม่รอดเลยในตลาดการเทรด เพราะว่าเข้ามายังไงคุณต้องเจอสิ่งพวกนี้อยู่แล้ว ความผิดหวังของการเข้าตามเทคนิคแต่ไม่ได้เป็นไปตามเป้า ความผิดหวังที่เราตั้ง ที พี ไว้แล้วกราฟไม่เป็นไปตาม ที พี ที่เราตั้งเป้าไว้แล้วย้อนลงมาทำให้เราได้กำไรน้อยกว่าเดิม ทุกอย่างมันคือประสบการณ์ที่เราเข้ามาในตลาดแล้วก็ได้รับจากตลาดโดยตรง โดยที่เทคนิคพวกนี้มันไม่ได้อยู่ในทฤษฎี
เพราะความรู้สึกไม่มีสอนในตำรา แต่อยู่ในตลาดจริง
สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันอยู่ที่ตัวเราเองเลย ว่าเราอะสบายใจที่จะใช้เทคนิคนั้นไหม เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราสบายใจที่จะใช้เทคนิคนั้นจริงๆอะค่ะ เราจะมีความเข้าใจในตลาดมากขึ้น และเราจะเข้าใจว่าข้อดีและข้อด้อยของเทคนิคนั้นคืออะไร มันไม่ใช่ทุกเทคนิคที่จะสามารถทำให้เราเทรดได้ตลอดเวลานะคะ แต่ถ้าเกิดเทคนิคไหนมันเป็นเทคนิคของเราจริงๆอะ จุดๆนั้นอะเราต้องได้เป็นคนเข้านะคะ ไม่ต้องกังวลเลยสำหรับมือใหม่หลายๆคนที่เข้ามาเฮ้ยฉันเทรดกำไรไม่ได้ ตอนนี้คนนี้เขาเทรดได้ จุดเข้าออเดอร์ในจังหวะที่เราไม่ได้เข้าไม่ต้องเสียใจเลยค่ะ เพราะว่านั่นนะคะมันคือเทคนิคเขา แล้วตัวเทคนิคเองอะค่ะ เราก็ต้องเป็นคนออกไปหาเองว่าอะไรที่มันเข้ากับตัวเรา การเทรดอะค่ะไม่มีทางลัดนะคะ จริงๆอะเราควรรู้จักตัวตนของเราให้ดีที่สุด เพราะนั่นนะคะจะเป็นทางลัดที่ทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของการเทรด เข้าใจตัวเราเอง แล้วก็สามารถจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ดีมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีหรือว่าอยากให้มาแบ่งปันอะไรนะคะ สามารถกดติดตามไมค์ไว้นะคะ กดหัวใจหรือว่ากดคอมเมนต์กันเข้ามาได้